ยินดีต้อนรับสู่ The Car Circuit แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ละเอียดและน่าติดตามที่สุด ถ้าคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะขนาดเล็กที่เป็นที่นิยมในหมู่เจ้าของธุรกิจและผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup รถคันนี้มีจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน ความคุ้มค่าและความคล่องตัวในการใช้งานแต่รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาชื่อเสียงของมันไว้ได้หรือไม่ เราไปดูกันเลย ดีไซน์ภายนอก ถึงแม้ว่า Suzuki Carry Pickup สองพันยี่สิบห้า จะเป็นรถกระบะขนาดเล็กแต่มันก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าฮาโลเจนให้แสงสว่างที่ชัดเจน และกันชนที่เสริมความแข็งแกร่ง ตัวรถยังคงเน้นความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง มีช่วงล้อสั้นเพื่อความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง แต่ยังมีพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่กว้างขวาง นอกจากนี้แผงข้างกระบะยังถูกออกแบบให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักได้มากขึ้น Suzuki มีสีให้เลือกหลายสีแต่สีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ สีขาวและสีเงินเพราะดูแลง่ายและเหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์ เครื่องยนต์และสมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลัง เก้าสิบหก แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร แม้ว่าอาจจะดูไม่แรงมากแต่เน้นที่การประหยัดน้ำมันและการบรรทุก ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดขับเคลื่อนล้อหลังทำให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นคงแม้บรรทุกหนัก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มนี้ ภายในห้องโดยสาร เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry เน้นที่การใช้งานจริงมากกว่าความหรูหรา แผงคอนโซลออกแบบมาให้เรียบง่ายใช้งานง่าย และมีปุ่มควบคุมขนาดใหญ่เหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสะดวก เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีแม้ต้องขับขี่เป็นเวลานานและมีพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารที่เพียงพอ นอกจากนี้ยังมีพวงมาลัย power เครื่องปรับอากาศและเครื่องเสียงพื้นฐานให้เลือกในรุ่นสูงกว่า พื้นที่บรรทุกสัมภาระ จุดแข็งที่แท้จริงของ Suzuki Carry Pickup คือความสามารถในการบรรทุกสัมภาระกระบะท้ายออกแบบให้เปิดลงได้ทั้ง สาม ด้าน เพื่อความสะดวกในการขนถ่ายสินค้า และสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักมากๆได้ดีขณะเดียวกันรัศมีวงเลี้ยวแคบทำให้สามารถขับขี่ในเมืองหรือในพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายดาย ระบบความปลอดภัย แม้ว่า Suzuki Carry จะเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ที่ราคาไม่สูงมาก แต่ Suzuki ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้มีการเพิ่มฟีเจอร์เช่น ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่ง ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย แม้ว่าจะไม่มีเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยในกลุ่มรถกระบะขนาดเล็ก บทสรุป Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า คุ้มค่าหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมัน แข็งแรงและราคาคุ้มค่า Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ด้วยความทนทานความประหยัดและพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวางทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ประกอบการและธุรกิจขนาดเล็ก แล้วคุณคิดว่า Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะกับคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย สรุปท้ายคลิป ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม The Car Circuit เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครเปิดการแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า